เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไปไปวิ่งเลยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยออกขวาหน่อย
ชนชนชนที่เหลือวิ่งมาชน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 
พี่ผมแดง
ตายหนึ่ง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  มาเธอหน่อยจุ๊บ
ทำไม่ได้ จริง จริงค่ะนั้นเราทำได้อยู่แล้ววันนี้เราก็ทำได้
ใช่ใช่พูดเหมือนเมื่อวานเลย เมื่อวานโอเคแล้ว
เดียว
เนี่ยยังยืนเต้นอยู่เลย
ทะเบียน
หลายังงับงับอยู่เลย
ทะเบียนคนนั้นเขาเหม่อมั้งทะเบียนไปดึงเขามาหน่อยออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ชิวครับชิว
เราโดน
เมื่อเมื่อแป๊บนึงครับแป๊บนึง
หนูต้องรอรอพี่เขาไหมอ่ะ
ใช่ใช่พี่เขามาแล้วรอพี่เขามาแล้วพูดทีเดียว
ดูดิ
ไอ้คนไม่เล่นเหรอ
อีกคนเหรอ
คนนั้นเล่นไม่ได้ครับลงทะเบียนที่หลังน่ะ
พี่เทพาเรา
เขาเพิ่งเข้าแก๊งที่หลังครับ
เราให้คะแนนลูกศิษย์นะอย่าเลยค่ะ
ใช่
โอเคครับ ต่อไปนะครับจะเป็นกฎกติกานะครับ ก็คือรองเท้าครับ ขอให้ทุกคนเอ่อถอดใส่รองเท้าให้ศึกษาคนละสองรอบหน่อยครับ ใครที่ใส่รองเท้าที่ไม่ใช่ตามที่เรากำหนดก็กรุณาถอดด้วยนะครับ
นี่นั่นนะคุณ
แฟชั่นที่กดใช้ห้ามใส่นะครับ โอเคในที่นี้ไม่มีใครใส่แฟชั่นนะครับ ต่อไปเรื่องขอบครับ ห้ามทุกคนขึ้นขอบนะครับ เพราะแล้วก็ระวังด้วยครับเรื่องชุบตรงขอบ ระวังตกแมปกัน
ยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ยกูยิงทิ้งแบบทิกแท็กโทะทะเมะยุทะ
จริงนะครับ ก็คือถ้าเกิดอุ้มไปชุบตรงริมขอบเลยอะแล้วเพื่อนเกิดบนขอบอันเนี้ยเออไม่เป็นไรนะครับ เข้าใจได้ แต่ถ้าเกิดตั้งใจแบบ ขึ้นไปปั๊มเพนหรือขึ้นไปชุบเพื่อนบนขอบอันเนี้ย ถ้าเราเห็นนะครับ เราจะตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันรอบนั้นเลยนะครับ
พี่นะขอบคุณกิฟต์ซ้ายพี่เทพาค่ะ
ครับ
ต่อเลย
โอเคครับ ต่อไปก็คือการอุ้มศพนะครับ เอ่อไม่อนุญาตให้อุ้มศพไม่ว่าจะเป็นฝั่งตัวเองหรือฝั่งเพื่อนนะ
นี่คล้ายๆศพนี่
หรือฝั่งศัตรูครับ
คล้ายๆกันเนาะ
แล้ว กระทำการใดๆ ไม่ว่าจะเป็นต่อยหรือตีนะครับ ต่อไปเรื่อง ถ้าใครมีอาวุธสองชิ้น ก็ไม่สามารถกด X เพื่อสลับอาวุธได้นะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดระหว่างแข่งขันอยู่นะครับ เกิดตัวบั๊กนะครับ ให้ทำการยกมือแล้วก็เดินออกมาเลยนะครับ
ได้เลยครับ
ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือหลังจากแข่งจบไฟท์แล้วนะครับ ไม่ต้องทำการอุ้มเพื่อนนะครับ เดี๋ยวทางแอดมินจะทำการชุบให้เองนะครับ จะได้ป้องกันการตก map ด้วยกับตัวบั๊ก
ทราบครับ
ปุ่มปุ่มป้นต้องพูดไหม
พูดก็ได้อ่ะหนูพูดเลย
ปุ่มปุ่มป้นตอนนี้เราเราได้ไปที่ปุ่มตัวเทแล้วนะครับ ดังนั้นคงไม่มีใครโดดระหว่างแข่งขันนะครับ ปุ่มป้น โอเคครับ น่าจะ
นั่นคุณหนูวิปเปอร์นะอย่าตก
เชิญ
เปล่า
พูดพูด
ตอนแข่งอะ
ก็หลังจากนี้ขอให้ทั้งสองฝ่าย
โอ้จบนี้น่าจะ
เดินกลับไปที่ป้ายครับ แล้วเดี๋ยวบอกสภาที่อยู่แต่ละฝั่งครับว่าพร้อมแล้ว แล้วก็ดูพี่อาร์ตี้เป็นสัญญาณนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แบกแล้ว
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวนี้
มายัง
กินอะไรมาวะ
แล้วบอกทะเบียนด้วยนะคะ
มายังนี่
เลย
เนี่ยมายัง
ไปเลยไปเลย
แผนหน่อยครับ
เหมือนเดิม
ด้วยพี่แด
เอาของใส่นิ้ว
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ก่อนเอาของใส่นิ้วก่อนทุก
แผนแผนเขาคือโอบเราเว้ยพี่
คน เราต้องทำ
อบกอดเหรอ ให้ความอบอุ่นเหรอวันนี้
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ยินอ่ะ
โอบกอด
เขาจะแยกซ้ายแยก
ของฉันเอาไว้นานๆอะไร
พี่แด
จังหวะนี้แหละ
อ่า
สู้ๆครับวันนี้เราเล่นชิลวันนี้เราเล่นชิล
น้อง
มอกก่อน
เงามอก็ได้เงามอก็น่าจะได้ยินครบมั้ง
อืม
ครบครบมานี่มานี่
เหมือนเดิม
อย่าแถบอะไรนะนั่นเขาถืออาวุธนั่นนะฮะ
แล้วตอน fight ต้อง shouting หรือ normal
shouting
shouting ครับ
shouting ครับ
โอเค
เหมือนเดิมให้แผนเราเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยเอาแบบเดิมเราซ้อมแบบไหนเราเล่นแบบนั้นดีกว่า
ชนสามชนสี่
เขาประมาณสิบหกสิบเจ็ดคนอ่ะ สบาย เราสิบสามแค่นั้น
สบายคือ
สบายไม่เราสบาย
ชิลชิลชิล
เหมือนเมื่อวาน
เมื่อวานสิบแปดต่อสิบสามก็ยังได้
ล่วง เป็นผัก แค่นั้น
ถ้าถ้าเราวิ่งขวาเราต้องวนซ้ายนะแต่ถ้าเราวิ่งซ้ายเราต้องไปขวานะ
ไอ้มันพร้อมยัง
เป็นผักปลา
ยังยังเราคุยก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
คุยคุยก่อนแป๊บนึงครับ
คุยอะไรวะ ไม่มีอะไรให้คุยแล้ว
ไม่มีอะไรให้คุย
ครับผม
นี่แผน
พร้อมแล้วครับ
ไป
เอาพร้อมแล้ว
ถ้าคิดว่าจะทำได้เราก็ทำได้
ไม้ชนไม้ชนข้างหน้าเลย
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
ไม้ชนอยู่ข้างหน้า ไม้ลองอยู่ข้างหลัง
ไอรีเราต้องไปคู่กันไป
โอเค
อันนี้คือ
ด้วยพิงมายืนด้วยกันพิงมายืนข้างไอรี
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไปไปวิ่งเลยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยออกขวาหน่อย
ชนชนชนที่เหลือวิ่งมาชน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 
พี่ผมแดง
ตายหนึ่ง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 มาเธอหน่อยจุ๊บ
ลุกไปลุกไปลุกไปชุบบ้านนะชุบบ้าน
ดีแลนยืนดีแลน
ชุบบ้าน
ตายตาย
ตายพี่ดาพี่ดา
เอาดิ
ไม่ได้แล้วไม่
ก็อยู่
โอ้ย
โอเคน่าจะขึ้น
ตุย
แป๊บนึงแป๊บนึง
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วย
ดูเพื่อนด้วยเคียวสวย
ชุบชุบนะชุบกันให้หน่อย
โอเคเราชุบนี่เราชุบ
กัน
กันได้ย้วยหน่อยกันได้ย้วยหน่อย
พี่จืดพี่จืดกลับไปครบกลับไปครบเพื่อนหน่อยพี่จืดกลับพี่จืดกลับ
มาเพื่อนเพื่อนเคียวสวย
กลับไปหาเพื่อนหน่อยกลับไปหาเพื่อนหน่อยกลับไปหาเพื่อนหน่อย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ผมยิงอย่างนี้ถูกไหม
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ค่อยเล่นทุกคน
ค่อยเล่น
มุมมุมมุม
ตรงตรงไหนให้ตรงไหนให้เสร็จก่อนตรงไหนให้เสร็จก่อนคอยหมานตรงไหนให้เสร็จก่อน
โอ้ถ้าคนโดนตี
พี่ซีกันหลับคนนั้นเลยคุยกันเลยเออ
อารมณ์เยอะแต่เราอารมณ์เยอะกว่าครับดูจำนวนคนสิ
ชุบไปชุบไปชุบไป
นอนคนเยอะมาก
เขาเกิดหนึ่งเขาเกิดหนึ่ง
เอาเอา
กันให้อยู่กันให้อยู่กันให้อยู่
เอาเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
พอยังพอยัง
ไอ้เขาเหลือคนนึงอ่ะ
ป่าเข้าหน่อยป่าเข้าหน่อยดิ
อีพีไปไหนแล้ว
ตัวพี่เบอร์
ปากปากปาก
พี่เบอร์ค่อยเล่นพี่เบอร์ค่อยๆเล่นไป
ค่อยๆเล่นทีละคน
สวยพี่พีเก็บ
ไม่เล่นไม่
ตัวบัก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 
ไม่เล่น
ช่วยหน่อยมา
ตัวบักตัวบักไปเลยก็ได้ผมอะ
โอเคเราเมียเราแต่เราคนน้อยกว่าไงฮะเราคนน้อยกว่า
แคบอยู่ไหมอ่ะ
แล้วเรามาตายข้างกันด้วยอ่ะรักนะจุ๊บ
คิดมีเหรอต่อ
เจอกันนานนมโตขึ้นเป็นกอง
คนละเซิร์ฟไป
แคบหน่อย
บัก
บักอะ
บักไหม
ไม่เป็นไรค่ะ บักสิน่ะ
ไม่เห็นมองไม่เห็นโอเคโอเค
ก็ว่าอยู่แทงตั้งนานไม่ไปสักที
นั่นน่ะเสียวว่าโอ้ไม่ตายสักทีนะ
งอมปะเนี่ยเหนือ
ไม่งอมไม่งอม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูเสียง
ไม่งอม
เอ๊
ศพดูดาดาดา
ชิลชิลเราเล่นชิลเล่นชิลให้พี่ไปแค่เดียวเอง
เช็คแล้วพี่ผมเช็คแล้วผมเช็คแล้ว
เทพเขาเอาเทพไปไหนอ่ะพิง
เอ ดีเหลือหนึ่งอัน ใครมี เอ ดีแบ่งบ้าง
ผมมีผมมีผมมี
เอาได้
แบ่งกันแบ่งกัน
ขอบคุณครับพอแล้ว
ใครใครใครที่ตายรบกวนกด X ให้หน่อยนะเมื่อกี้ชุบชุบไม่ขึ้นอีกแล้วมันมันไม่ขึ้นว่าไม่มีผู้เล่นอยู่ใกล้เคียง
ตายแล้วเด้งก่อนเลย
แค่ไหน
ตายแล้วเด้งไว้ก่อนเลย
ตายตายแล้วเด้งก่อนเลยใช่ใช่เมื่อกี้ผมจะชุบไปสองคนไม่ติดสักคนเลย
แล้วกัน เอ ดีเพิ่มไหม
มีใคร เอ ดีน้อยไหมครับ เอ ดีหรือเพนน้อยไหม
ซัดไปเยอะอยู่เมื่อกี้คุณเบนพี่ไม่มีเพลละ
จริง
ตีได้ด้วย
หรือเพนน้อยไหมครับ
เราสวยและแค่คนเขาเยอะกว่าแค่นั้นแหละ
เหมือนเดิม
ตายแบบ
ดีแล้ว
รู้สาเหตุอะรู้จักปะ
คอยหมันดูเลือดด้วยครับ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ตอนเช็คเลือดเลือดก็ไม่บักนะจะอยู่ดีบัก
พี่พี่แบงค์บักตอนชุบผม
เมื่อกี้หมดหมด
เออน่าจะใช่เพราะเมื่อกี้เขาอีโมอีโมถ่ายไปแล้ว
เขาอีโมพี่ไปแล้วแต่พี่ไม่ตายใช่ไหม
เออ
ตอนนี้มีเพลงกันเท่าไหร่
อยู่กับพี่กดไปเยอะเชียวอะ
กุ๊กมัน
ผมมีสาม
มันเป็นอย่างนี้
มีอยู่สามไม่ได้ใช้เลย
เพนมีแปดครับ
สู้กับพีดีไปคนละสองขวดไง
เพนมีเก้าครับ
เอ ดีหนูเหลือสอง
มีเก้าค่ะ
ใครขอเพียงสักขวดหน่อยดิไหมสัก
มามามา
ทิ้งเอา เอ ดีไหมป้าจะไม่ค่อยได้ชุบอยู่แล้ว
เอามาป้ามาให้หนูมา
เด็กกันน่ารักเลย
ให้สองเลยแล้วกันเหลือแค่หนึ่ง
จะ เอ ดี เพนอีก
เหลือไว้ให้เผื่อชุบด้วยนะคะ
ใช่ใช่ป้าเหลือแค่หนึ่งอันนั่นแหละเพราะป้าไม่ได้ชุบเลยเมื่อกี้
ต่ำกว่าห้าอันไหม
มีห้าพอดี
ไม่น่ามี
มันดึกมันจะ work
พี่จุดเอาของหนูไหม
เอารอบรอบรอบนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้
รอบนี้รอบนี้เอาเป็นแบบว่าเราดันไปลึกๆเลยดีกว่าพี่
สบายสบาย
เหมือนเหมือนที่เทพาลองแบบเหมือนเทพาไหมแบบมีคนจุ่มเข้าไปข้างในเลยแล้วเขามาลุม
จุ่มจุ่มจุ่ม
ไม้ไม้ชน
ไม้ให้ข้างหน้าไปไหมอ่ะ
ไม้ชนก็ชนชนไปเลยลึกๆ แล้วคนอ้อมก็อ้อมไปลึกๆนึกออก
ไม้ชนเข้าไปลึกๆแต่อย่าอยู่ใกล้กันเยอะนะ
ลึกๆไปเลยลึกๆไปเลย
เข้าไป
แต่อย่าอยู่ใกล้กันมากนะไม้ชน
พร้อมนะคะพร้อมนะคะ
พร้อมแล้วครับสภา
ไม้ชนคือไม้สี่ข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ไม้ชนสี่คนข้างหน้า
แยกกันหน่อยนะข้างหน้าแบบ
ลึกๆเลยนะข้างหน้าลึกๆเลยนะชนแบบลึกๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยววนวนขวาลึกๆเอง
คนไหนนะ
เอออยากบอกเรื่องทิศการชุบนะ ถ้าเป็นไปได้มองนิดนึง ตรงนู้นนะ
มุมทางเขาใช่ไหม
เออระหว่างเขากับ
จืดจืดใจเย็นใจเย็น
ไปไปกระจายกระจายชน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 ไปไปลึกๆลึกๆลึกๆลึก
เอาผมมาด้วยซ้ายหน่อยเบี่ยงซ้ายหน่อยเบี่ยง
เฮ้ยเราแยกไฟนะเราแยกซ้ายขวานะตอนนี้ตายหนึ่ง
ใครใครใครตายหนูตายหนูตายใครชุบได้ชุบหน่อยนะ
ปักปักปักมาหน่อยช่วยเลียเลียเลียถอย
ไปเลย
ต้องมาไม่ต้องมา
เชี่ยปั๊มเพนไม่ลง
มุดลำมุด
เขามองหน่อยมองชุบ
ตาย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 
โอเค
กดเพนไม่ลงอ่ะไม่ทันอ่ะไม่เป็นไร
บักปะ
สวยสวย
ใจเย็นทีละคนทีละคน
ค่อยเล่นค่อยเล่นใจเย็น
วิ่งวิ่งวิ่ง
ลำลำลำ
วิ่งครบ
สามคนสามคนเกิดมาแล้วเป็นเรื่องเลย
รอรออยู่รออยู่รออยู่
เพื่อน
รีเพื่อนอยู่ใจเย็น
คนเดียวพอเล่นคนเดียวพอ
ผมตีคนนี้ออกผมตีคนนี้ออก
ล็อกล็อกล็อกอยู่ล็อก
ผมตีคนนี้ออก
เล่นไปเล่นไปเล่นไปให้
บอกเล่นไปบอกเล่นไป
ไปปากไปเล่นดิ
อ้าวทางคอยหมันก็คลิไปแล้วนะครับหนึ่งคนปากปากปากมาช่วยหน่อยปาก
ปากปากปาก
เอ้ยเราเก็บเขาได้เยอะอยู่โอเคแล้ว เพราะว่าคนเราน้อยกว่าเยอะเลย
ใครจะเล่นพูดดิ
ครับจำได้แล้วนะครับว่าใครอ้าว
พี่
เดี๋ยวนะ
กับพี่สิริ
ครับระวังพี่สิริ
ตายเขาตาย
ล้มไปแล้วครับหนึ่งคนครับ
หน่อยดิเหลือคนเดียว
เล่นเลยที่เหลือรี
เอาจะว่ายังไงครับแหมเอาครับยังไม่ล้มครับตอนนี้
คุยกันหน่อย
อ้าว
โอเค
ไปแล้วครับล้มไปแล้ว ตอนนี้
อุ้ยวันนี้ถือว่าเราเก็บเขาได้เยอะอยู่นะยังไงแบบจำนวนคนเราสู้ไม่ได้หรอกนะใช่ปะเราก็ดูนี่ที่ว่าวันนี้เราทำเขาล้มไปได้เยอะขนาดไหนโอเค
แก๊งนี้นี่เขาชอบกินชีสนะครับผม
ฮะเกี่ยวอะไรกับชีส <laughs> แค่นี้ก็พอละครับอิงเราเน้นเก็บก็พอละขอบคุณครับสองวันวันนี้ยังไม่ค่อยได้ฆ่าใครเลยอะพรุ่งนี้เจอใครเนี่ยแอบดูก่อนพรุ่งนี้เจอใครแน่หนูแอบดูก่อนว่าพรุ่งนี้เราเจอใครจำไม่ได้อะจำไม่เคยได้เลยอะ พรุ่งนี้เจอเอ่อ เจอที่สิบแปดพรุ่งนี้เจอThongSuk
มันไม่ตื่นครับ
อินฟินิตกับลิ้นเหลวเนี่ยพอพอพอน่าเล่นอยู่นะ
ขึ้นมอง
ไม่ขึ้นอีกคนหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวรอ
ขอบคุณครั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 บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นู่นๆไปหาพี่แขกพี่
คุณครับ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 เจอThongSukสามทุ่มใช่ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เจอThongSukเล่นแผ่นThongSukอ่ะ
ชื่อนี้
เอ้ยที่อยู่นะ
ไม่คุยไม่คุย
จะขึ้นไม่ได้ไหมเนี่ยมัน
เหนื่อยสุดแล้วไอ้ขึ้นเนี่ย
ได้ทั้งสองป่ะพี่
ฮึบ สวย ไปชื่อละ